สวัสดีครับ ปอเปี๊ยะทอดครับมื้อนี้ นี่ครับ ปอเปี๊ยะทอด ซื้อมาจากตลาดครับ ก็สิมีน้ำจิ้ม มีผักครับ ผักก็สิมีผักสลัด ผักสลัด ผักคุณเลิศนะครับเนาะ ผักคุณเลิศหรือว่าใบชะพูครับ แล้วก็โหระพา นี่ครับ คล้ายๆกับกินเมี่ยงครับ ก็ใส่ปอเปี๊ยะเข้าไปครับ แบบนี้ครับ แล้วก็หั่น หั่นรวมม้วนเข้าเนาะครับเนาะ ม้วนให้เป็นคำครับ นี่ครับ จิ้มกับน้ำจิ้มครับ น้ำจิ้มรสเด็ด อ่า แซ่บในน้ำจิ้มเพิ่นนี่แหละครับ เพิ่นมีสูตรน้ำจิ้มแซ่บครับ อ่ะ เดี๋ยวสิมาชิมหรือว่ามากินให้เบิ่งครับมื้อนี้ กลืนน้ำลายถ่าแล้วครับ หอมเลยครับนี่ หอม หอมผักโหระพาครับ มาครับ มากินนำกันแซ่บๆครับ สุดยอดเลยครับ แซ่บครับ